เก่งกล้าเนี่ยต่อให้ครับเพราะว่าเคยชนะมานะครับหลายคนที่สงสัยว่าทำไมเก่งกล้าต้องต่อนะครับ
ครับ ใช่ อืม
ก็เคยชนะกันมาแหละนะครับ
ครับจอมโหดนี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่ชอบเล่น Facebook นะฮะ
ใช่นะฮะ
พิตตี้บอยจอมโหด
ก็ Pretty Boy Pretty Boy จอมโหดซากามินะฮะพี่พี่โหดของเราเนี่ยครับ
แต่พิตตี้บอยจริงฮะน่ารักนะฮะ
ก็ลีลาของแกเนี่ยต่อยสวยงามนะครับแล้วก็รูปร่างโอ้โหต้องบอกว่า
ครับ
ถ้าเกิดไปเป็นดาราเนี่ยได้เลยนะลายสักเท่มากนะครับสำหรับจอมโหด
ครับ
ส่วนเก่งกล้านี่ก็คู่แฝดมหาภัยครับ ช่วงนี้เก่งกาอาจจะฟอร์มตกไปหน่อยแต่เก่งกล้ายังฟอร์มเทพอยู่
เออพี่น้องคู่นี้นี่มักจะฟอร์มตรงข้ามกันนะ
สลับกันนะครับ
เออแฝดคนหนึ่งมันจะไม่มาพร้อมกัน
ใช่
แปลกเหมือนกันนะ
ถ้าถ้ามาพร้อมกันนี่ยุ่งเลยนะต้องมาต่อยเจอกันเองเปล่า
คือมามาพร้อมกันนี่จำกันไม่ได้
<laughs> จำกันไม่ได้จริงๆถ้าต่อยศึกเดียวกันเนี่ยนะครับ วันนี้ครับ ได้น้ำหนักหนึ่งปอนด์นะครับสำหรับจอมโหด
ครับ แมนแปดริ้วครับขึ้นถอดมงคลนี่คุณเป็กโก้เตาปูน ถอดมงคลให้กับเก่งกล้าครับเจ้าของ
เจ้าของสีเสื้อนะครับ
นี่แหละครับคนนี้ครับ จาก
เก่งกล้านี่ก็ซ้อมอยู่ที่ค่ายจิตเมืองนนท์เลยครับ
ใช่ครับ
อยู่กับพวกเจ้าพันพยัคฆ์เลยครับหนึ่งล้านเล็กพวกนั้น
โอ้ส่วนจอมโหดนี่รอยสักแบบนี้อยู่ไหนซากามิ
ซากามิครับ
หลังวัดธรรมมงคล
ถูกต้องนะครับมีรุ่งอุบลแชมป์รอบฮอนมีหนึ่งเทพซากามิ
ถูกต้อง ทนายต่อยสมบูรณ์ที่รุตเตเมธีครับเป็นหัวหน้าคณะครับ
มาดูยกสามเลยครับ
นี่เด็กวัดธรรมนะครับ
เด็กวัดธรรมนะครับจอมโหด
สุขุมวิทร้อยหนึ่งผมก็เด็กวัดธรรมเหมือนกัน
เก่งกล้านี่เด็กวัดกำแพงป่ะ
อ่าวัดกำแพง
<laughs> นนทบุรี
ใช่
นะครับเปิดฉากก็นี่ครับมีหมัดเลยครับจอมโหด
โอ้ ฟอร์มล่าสุดนี้เล่นงานเจ้าเฉียบคมสิทธิ์จากการแล้วกลับบ้านไม่ถูกเลย
วันนั้นไปไม่เป็นเลยเจ็ดสีคู่เอกนะครับจอมโหด
ครับ
ส่วนเก่งกล้านี่ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันครับไม่กลัวมวยหมัดด้วย
ครับ
จอมโหดพยายามจะต่อยครับเตะขาต่อยหมัด
เก่งกล้าล่าสุดนี้เล่นงานวันฉลองไว้นะฮะ
ครับ ก็เตะกินเดิมพันไปล้านสองวันนั้น
เอา ใช่เอาซ้ายมาแล้วครับจอมโหด
มีหมัดแรกเหมือนกัน
แต่โหดโหดสมชื่อนะคุณฮอก
ครับ
แกหมัดหนักแข้งหนักแหละครับ
โอ้ยแต่แลกแข้งเก่งกล้าก็ไม่กลัวครับแข้งกับแข้ง
วันนี้กรรมการวิสุทธิ์ยิ่งอุปการครับเป็นผู้ห้ามบนเวที
พยายามเดินเข้าหาเก่งกล้า
เก่งกล้านี่เด็กใต้ครับจากสวีชุมพรครับส่วนทางด้านจอมโหดนี่อุบลราชธานี
เก่งกล้านี่เคยเตะเพชรชาติชายล่อนมาแล้วครับหมัดหนักๆนี่ไม่กลัวครับ
ไม่กลัวมวยหมัดนะ
ใช่แต่ฝีมือด้วยกันไม่แน่ครับ
ครับ
จอมโหดเดี๋ยวนี้ก็เป็นมวยฝีมือไปแล้ว มีหมัดนำก่อน ยัง ต่อยสวยงามเหมือนเดิมเตะไม่โดนครับเก่งกล้า
สถานการณ์นะครับสองยกเนี่ยเก่งกล้าได้เปรียบสองช่วงตัวเลยคุณฮอกครับ
โอ้โหอะไรจะไปไกลขนาดนั้นครับ จอมโหดพยายามถีบซ้ายนำเข้าในได้จับ เก่งกล้าครับดันเข้าไป จอมโหดพยายามเด้งสู้ครับ ต่อก็เหมือนไม่ต่อครับเก่งกล้ารูปร่างก็เท่ากันเลยครับ
ประเภทปาดหัวตัวเท่าแบบเนี้ย
เตะซ้ายมาติด จอมโหดเตะซ้ายต่อยซ้าย หมัดแกหนักนะครับอย่าไปประมาท
จับได้อุ้ยสายตรงเมื่อสักครู่นี้ครับ
เก่งกล้าหลบได้แล้วจับตีเลย
ได้เสียวเลยครับ สาวไปชกต่อกรรมการวิสุทธิ์ รูปเกมส่วนใหญ่เป็นการชิงจังหวะนะครับ
ครับเพราะว่าเป็นมวยจังหวะฝีมือเลยครับ
หมดยกที่สามแล้วครับ หน้าแบบนี้นี่บ่งบอกถึงอะไรครับ
มั่นใจหรือเปล่านะฮะ
เออนิ่งๆมานิ่งๆ
อาจจะแบบมานิ่งๆนะครับ จอมโหดก็ยิ้มต่อยไปยิ้มไป
ครับ
ผมชื่อพริตตี้บอยเลยครับ
นี่เสียอ้วนนะต้องเทรนแล้วเพราะว่า ถ้าแบบนี้นี่จอมโหด อาจจะมีช่องทางทำครับ
ใช่ครับ
สถานการณ์สามยกผ่าน นะครับตอนนี้ลดลงมาหน่อยหนึ่งครับทางด้านเก่งกล้าได้เปรียบเจ็ดต่อสี่
ก็ยังต่ออยู่ครับเพราะว่าเป็นฝ่ายเดิน จอมโหดต้องเดินบ้างเลยครับถอยอย่างเดียวไม่ได้ เอามีหมัดต่อยเหมือนกันครับจอมโหด ตีเข่าซ้ายมาล็อกไล่แขนตีแลกกันเก่งกล้าก็จับตีได้เหมือนกันเกี่ยวแล้วตีโอ้โหได้ครับโอ้ยโดนศอกจอมโหด เก่งกล้ามีศอกขวาทิ่มเข้าไปครับ
โอ้โหโดนเข้าไปนี่อาการออกครับ
สะดุ้งเหมือนกันครับจอมโหดโดนศอก สับมือชกต่อแล้วยังไงเก่งกล้าครับ จอมโหดถอยก่อนถอยพยายามเตะสวนขึ้นมาเตะงัดครับอืม ยังครับยังยังติดอยู่แลกแข้ง จับได้เตะคืนเตะซ้ายคืนเหมือนกันครับจอมโหด จับในแล้วเก่งกล้ากระทุ้งเลย จอมโหดก็ตีมีเสียงเชียร์ครับจอมโหด ตีแล้วมันมีเสียงเชียร์ท่านรองครับ เนี่ยเสียงเชียร์ดังแบบนี้ครับจอมโหดยังมีแรงฮึดอยู่
ครับ เอาละแข้งขวาครับ เก่งกล้าเดินบ้างนะเดินตลอดครับเดินจี้เข้าไป
พยายามสับสับสับครับจอมโหด สับขาหลอกหน่อย ยังไม่เตะซ้ายนี่ครับโดนเข้าไปติดแขน โดนไปอีกทีนึงครับเก่งกล้าเดินมาต้องลงทุนหน่อย
ออกอาวุธไวทั้งคู่นะครับเอาอุ้ยโดนซ้ายราคาเลยจังหวะนี้ ปัด
อ้าวปัดขาโอ้โห
เถนกวาดลานครับแบบนี้ครับ
เสียเหลี่ยมครับจอมโหด
ใส่หัวบอกแม่พลาดไปหน่อยฮะ
แค่บอกโดนเกี่ยวขาเอาคืนบ้างเอาคืนไหมจับได้โยนขวาโยนซ้ายครับแข้งซ้ายมาเดี๋ยวมองเวลาก่อนปลายยกสี่แล้วครับ เล็งก่อนเล็ง
โอ้เก่งกล้าตั้งรับแล้วครับ
แกเขี้ยวครับเก่งกล้าเนี่ยโอ้โหแต่จอมโหดเบิ้ลแข้งเลย เข่าในแล้วเข่าแลกกัน
เป็นจังหวะที่เข้าวงในเก่งกล้าแกตัวใหญ่ครับ พอทำแล้วมันเห็นนะฮะหมดยกที่สี่แล้วตอนนี้คุณผู้ชมครับ สถานการณ์ตลาดหลักทรัพย์เนี่ย เป็นทางด้านเก่งกล้าได้เปรียบเจ็ดช่วงตัวครับ
โอ้โหเรียกว่าขยับไปเรื่อยๆเลยครับ ต่อน้ำหนักนะครับแต่ว่ารูปร่างเนี่ยไม่ได้เสียเปรียบเลย
มีแน่สิทธิ์เสยนะฮะ
แต่ว่า แหม
โอ้โหส่วนนี้ใส่เสื้อชมพูมาเลยครับ
ก็ยังไม่แน่ครับยกที่ห้าจอมโหดยังมีเวลาครับอาวุธแกหนักอยู่แล้วครับ เก่งกล้าก็ไม่หนีครับลุมพินีหนีไม่ดี
หนีเดี๋ยวมีเรื่องนะครับอ่ะ
นี่ครับบอกกรรมการนะจับอย่างนี้ออกอาวุธได้ไง มีสับขาเตะครับ เตะขวาได้เสียงเชียร์เหมือนกันมีหมัดด้วยเอาแล้วหมัดมาเป็นชุดเก่งกล้าต้องรีบจับในก่อน อยู่นอกไม่ดีครับ หมัดจอมโหดแกหนัก
ขยับหาครับโดนซ้ายโอ้อย่ารับเยอะนะครับเอาขวาได้คืนมาบ้าง เอาซ้ายอีกทีนึง
แลกมามีหมัดครับซ้ายขวา
โอ้โหนี่เสียวเลยครับ จอมโหดเตะซ้ายนี่ค่อนข้างจะแม่นนะครับตอนนี้
เตะ แต่เวลาแบบนี้ครับต้องขอโป้งเดียวจอดครับ เตะตอนนี้อาจจะไม่ได้ผลแล้ว
โอ้โห เม็ดนี้ครับซ้ายราคาไว้เลยอ่ะ
เก่งกล้าพยายามจับกระทุ้งตีตีตี แหมหมัดต้องมีนะครับจอมโหดเนี่ย
เดี๋ยวเดือดร้อนนะครับแบบนี้ครับ
เก่งกล้า ไม่ยอมถอยด้วยครับแกมั่นใจครับ เดินหาเลย จับแล้วกระทุ้งตี เกี่ยวได้ครับยังไงเด้งตีแลกเข่า ล็อกแล้วครับเก่งกล้า ตีเป็นชุด แกะออกมาแกะออกมา
โอ้มั่นใจเลยครับจอมโหดครับ
จอมโหดได้แข้งครับยกนี้แล้วก็มีจังหวะคุมด้วยครับ
เก่งกล้าก็มั่นใจ
เก่งกล้าก็มั่นใจครับ
เอาละเอาละครับจะไปไหนครับถ้าทนายต่อยขึ้นมาเลยนะ โอ้มั่นใจทั้งคู่นะครับ
เก่งกล้านี่แกทำแล้วแกไม่หนีครับ
อยู่ที่กรรมการแล้วครับ
ส่วนจอมโหดก็ได้เหมือนกัน
ต่างคนต่างมั่นใจ สุดท้ายจะออกไหนครับ
แหมโอ้โหมาที่มุมแดงครับจอมโหด
โอ้จอมโหดยืนนิ่งเลยอะ
เซ็งเล็กน้อยครับทำแล้วไม่มาครับ
ครับ คือสถานการณ์ครบยกนี่อยู่ที่น้ำเงินนะครับเป็นต่อถึงสองช่วงตัวครับ
โอ้โหก็คุ้มเลยครับยกที่ห้าเนี่ยมั่นใจครับแต่ว่าเก่งกล้าเนี่ยทำมาแน่นอนกว่าหลายยกเลยครับกรรมการก็ชูมือให้ไปนะครับ
ครับ โอ้เสียงทาซานนี่มาเลยครับ
มีโหเหมือนกันนะครับ
นี่ลงไปกราบรุ่นพี่นะ
ครับแต่อาวุธมวยต้องบอกว่าสูสีกันเลยนะครับคู่นี้เนี่ยนะฮะ
ครับ คะแนนเนี่ยสี่สิบเก้า สี่สิบแปดคะแนนทั้งสามเสียง
ครับผม
โอ้โห